การสร้างรายได้ของผู้สูงอายุกันบ้างดีกว่า ในเรื่องของการจักตอกสานขายนี่นะคะ คือเขาบอกว่าจักตอกขายบางรายเนี่ยสร้างรายได้มากกว่า
อืม
สามหมื่น บาทเลยค่ะ ยายคำปันเขื่อนคำค่ะ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านหม้อแกงทอง ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะนำไม้ไผ่บงมาจักตอกส่งขาย และยังมีผู้สูงอายุทุกครัวเรือนค่ะ ใช้เวลาในช่วงนี้มาจักตอกขาย ซึ่ง ต้องบอกว่ามีความต้องการสูงนะคะในตอนนี้ และไม่สามารถผลิตให้ลูกค้าได้ทันค่ะ ยายคำปันเล่านะคะว่าช่วงนี้ไปจนถึงระยะเวลาประมาณ สาม เดือน ไผ่บงที่เนื้อยังอ่อนก็สามารถที่จะนำมาจากตอกได้ง่าย จากนั้นจะรวบรวมส่งขายเฉลี่ยวันละ ห้า กิโลกรัม เยอะนะคะห้ากิโลกรัม
ครับ
โดยตอกขนาดสั้นขายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ และตอกยาว หนึ่งร้อย เส้นขาย สามสิบ บาท
อืม
ซึ่งแต่ละรอบนะคะสร้างรายได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะสามหมื่น
ครับ
บาทค่ะ
โอ้โหเยอะจริงๆ
เยอะนะส่วนยายบัวคำค่ะขันทองอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีบอกว่าช่วงระยะเวลาประมาณ สาม เดือนก็จะมีรายได้ ขายตอกเฉลี่ย สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท เป็นรายได้ที่ต้องบอกว่าเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆเลย
ครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านแห่งนี้ครับมีกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยแทบทุกหลังคาเรือนเลยนะฮะแต่ละวันก็จะนำไม้ไผ่มาตัดเป็นท่อนผ่าซีกๆนะครับ นำมาจากตอกเป็นเส้นๆนะฮะแล้วก็นำไปผึ่งแดดระยะเวลาประมาณสามวันแล้วก็นำมามัดรวมกันส่งให้ลูกค้าที่มารับซื้อครับอืมนะฮะ